ครับพ่อแม่พี่น้องพงไปสู้ขู่ทุกคนครับคุณตัวส่วนกินมือเลยครับพาพี่น้องมาย่างเครื่องในหมูครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ ด้วยภารกิจหลายๆอย่างครับมื้อนี้กลับมาแล้วครับ จังไดกะ ฝากเป็นกำลังใจคุณตัวให้เก่าในเด้อครับ นี่ใส่หมูครับ อันนี้โลนึงครับ เดี๋ยวมักมักน้ำกันนะพี่น้อง
มีเสียงให้ มีเสียงสุด
อันนี้บักไข่หลังครับ ไข่หลังไข่หลังหมูครับ กระเพาะครับ มากินกัน ย่างไปกินไปครับ ผิงไฟบรรยากาศดีๆเลยครับมื้อนี้ บรรยากาศหนาวๆ เอาใส่อันนี้ก่อนนะครับ อูมามิ
อย่าไป
ใส่หลายแสบหลายครับ
อย่าไป
ใส่กับขวามแหนงหน่อย อาจสิมีเสียงดังแน่จักหน่อยนะครับเมื่อนี้บ้าน ข้างเคียงมันเป็นงานครับสิมีเสียงพระสวดเข้ามานำจักหน่อย
อันนี้ดิบอันนี้ดิบ
มักโดยบ่ได้แล่นะครับเดี๋ยวสิเอาขึ้นย่างพอแล้วอู้แต่ว่า เย็นพี่น้อง
อืม เงียบ
เย็นครับเย็น
แล้วแล้วไม่ขนาดนี้
เออ
อืมยาก เพราะว่าอันนั้นมัน ปลาปลาแซ่บ อืมแซ่บปะ หนังดิบ เอามันเป็นยังไงที่เบิ่งคือหน่อยๆใส่หน่อยๆ แซ่บปะ
เอาไข่หลังกับกระเพาะก่อนครับ
จริงปะ
เอาหวานทาย่างแล้วจะเข้าพี่น้องครับ มาพี่น้องมาบานหลังจากย่างไปสักพักหนึ่งครับสุกแล้ว กินกินน้ำกันครับ เดี๋ยวคลิปขึ้นมากัน เขาขึ้นไว้ทาครับ โอ้ยมาฟิงไฟน้ำกันอุ่นกินน้ำกันแซ่บๆครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ เกือบเครื่องปีได้พี่น้อง จะ ติดภารกิจอย่างแน่ หลายแนวหลายแนวกับคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าแหละครับ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ครูตัวให้เก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นี่กันก่อนพี่น้อง กับพ่อครับ มึง ซิมก่อนครับพี่น้อง อืม เอาอย่างก่อน โอ้ยคุณมีแต่สีขวบแนวเนี่ย
เอาว่างล่างเลยค่ะ
อืมไม่รู้ มากินน้ำกันครับ เอาชิมกัน อืม เก็บข้อพี่น้อง ข้อเคล็ดปวดขี้ไข่ครับไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานมั่ง ไข่อยู่สองสามมือครับ เมื่อวานว่านเมื่อก่อนเมื่อก่อน
เออเนี่ย
แม่อาซิมเบิง อันนี้ ไข่หลังครับ
เมื่อไม่เท่า
เขาแบบนี้แหละน่ารักดีตำบักฮุงครับสดกินซัวหมูสิเบิด ว่าซัวหมูสุกตำบักฮุงเบิดก่อนล่ะ นี่พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันนะครับ แบบบ้านๆ เฮ็ดไปกินไปจั่งซี้แหล้วครับ ตั้งฟิงไฟครับ หาแนวมาปิ้งพอได้ฟิงไฟ ดังไฟฟิงซื่อๆมันสิมันสิร้อนโพดครับ ไข่หลังนี่ แซ่บหอมมันแก้วกับหอมบักนาวครับ มาเอาทั้งนี้กันเลยครับ
เอาก็ไข่หลัง ไข่หลัง เอาใส่แก
เป็นเชียงๆ ห่างหายไปโดนก็สิตื่นกล้องแหน่หน่อยเด้อพี่น้อง
สอง พอพันธรรมชาติ
คันแม่นบ่ไข้ก็สิได้กินน้ำเย็นอยู่ครับ
เขาห้ามกินน้ำเย็น
นี่ไข้ ก็เลยบ่ได้กินน้ำเย็น
เขาห้ามเป็นเดือน
หืม
สี่เข็มสามเขาห้ามกินเป็นเดือน
เด้ฉีดเข็มสามห้ามกินเตะ จักสิเว้าหยังพี่น้องเว้าพื้นนายกก็เว้าเบิดล่ะ อันนี้ใส่เด้อครับใส่ใส่ กำลังสิสุกครับ
จัง
หืม มัน แจ่ว หอมๆเลยครับ หอมหมูนาวหอมข้าวคั่วใหม่
แซ่บอยู่
ครับ
ใส่น้ำมันนิดนึง
ควรแล้ว
ให้มันนุ่ม
ตั้งใจว่าซื้อมาเฮ็ดหยังเนื้อ
มาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เต้
อืม แบ่งมาแล้วนี่ มันหยาบโพดบ่
งามกระเพาะงาม
หยังหยกหยกบ่
แต่ว่าไปจะเอาไป
มันบ่มีผัก
เอาไปซุ่มกินเหล้ามันจั่งบ่เปลือง
ฮะ
ซุ่มที่กินเหล้ามันจั่งบ่เปลืองมันหยาบ
เต้ เป็นกับแกล้มเราค่อยบ่เปลือง ลองไข่หลังมึงแน่
ใช่ไหม ว่าอยู่
พี่น้อง
ไม่รู้
อืม ใส่เริ่มทำงานแล้ว นี่แห้งกว่า
อืมค่ะ
อืม ใส่ไข่หลังห่อนๆครับ
อืม
อุ้ยห่อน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  ครับ ควนอายหวนๆเห็นบ่พี่น้อง อืม
ตั้ง
แซ่บ เรื่องมาก หลายกว่ากระเพาะ หืม
ช้านะ
เจ็บหลังเจ็บหลัง
นั่งขัดสมาธิก็ แต่นั่งไม่สุภาพ
เนื้อเขาปิ้งเที่ยเดียวเขาก็กินได้แล้วเนี่ย
โอ้ บ่เอาแห้ง เอาเอามีเดียม
เห็นไหน <laughs> ข้อเดียวกัน
เอามีเดียมได้
ครับ กินอย่างหมด
เบา หม่ำจ้า
มันแบบไหนเด้อ
หืม
ฟัน
แล้วใส่แฮมให้สุภาพสตรีก่อน อืมได้ยินเสียงแล้วมันอยากเห็นหน้าเด้เนาะ เห็นหน้าแล้วมันอยากได้ยินเสียงคือเก่าเลยอะ
เอาแบบ
อ้าวมองหัวล่ะ เดี๋ยวสิได้ล่าพี่ล่าน้องด้วยวันนี้พี่น้อง มึงหันกินน้ำมึงไปหนาวเบือดเลยคนคิงเลยครับ ขออภัยในหลายๆส่วนครับในความบ่พร้อมถึงท่านั่งท่าอย่างครับสำหรับมื้อนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้คุณตุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พอกันคลิปหน้าครับ